วันนี้ไปไหนกันครับ ไปหา daddy ที่ค่ายมวยใช่ไหมครับ ฮะ บู ใช่ บู บู จ้ะอยู่กันกับบู ไหนเราทำอะไรกันครับ เราขี่รถกันไปสองคนใช่ไหมครับ ไปที่ค่ายกันใช่ไหมครับ ใช่แล้วไปหา daddy วันนี้เราจะไปทำอะไรหรอเราจะไป ซ้อมสปาร์ตันกันใช่ไหมครับ ที่ค่ายมวยนะครับ มันมีกำลังเข็นคุณลูกกับคุณลูกสาวขนฟูไปค่ายนะคะ เอ๊ะ ไป ทำไมครับ อย่าเล่นเขาแรงนะลูก จับพี่บูเบาๆนะดีแลนลูก จับเขาเบาๆลูก พี่บูเขาเจ็บ
เขาลอง
ดีแลนชอบมากเลย
ของคุณคือภาค
Hello, Keith. We're training your live on Facebook.
Oh, we're on Facebook?
Yeah.
Sweet.
See you at the camp.
See you at camp.
<laughs> ดีแลนเขาหาว่ามัมมี่คือโม่ว่าใช่หรือเปล่าลูก
อะไร ชอบเลย
ขน
ชอบเลย
ชอบ
ระวังขนเข้าจมูก
ขนจะเข้าจมูกไหมดีแลน
เราก็แพ้
ดีแลนจะแพ้ขนบูไหมฮะ
เป็นหอบเหมือนพ่ออีกแล้ว
ป้าน้อยเขาห่วงนะคะเขาห่วงดีแลนของเขานะคะบอกว่า
ห่วง
เดี๋ยวหายใจขนเข้าไปนะเดี๋ยวจะเป็นหอบเหมือน daddy เป็นป่ะลูกดีแลน
เขาอ่อน
เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วนะลูกเนาะ
ป่วยขึ้นมานี่ลำบาก
พี่น้อยเห็นตรงนี้เดี๋ยว
ป่วยขึ้นมาลำบากมา
จะป่วยไหมลูกดีแลนจะป่วยเหรอลูกฮะ
ก ลำบากมากดีแลนน่ะ
ฮะลูก อ๋อขอดูนะป้าถอนผู้ใหญ่เลย
ชอบใจ
ชอบมากอ่ะดูสิ
แลนชอบใจ
ปัดใหญ่เลยปัดใหญ่เลยเดี๋ยวจับขนใหญ่เลย
ปัดมันเหรอดีแลน
ปัดขนบูเหรอลูก
โบมต้องไปอาบน้ำมันอังคาร
บูใช่ลูกบูไงลูก จับบูใหญ่เลย ขึ้นไหวไหม จ้ะ นั่งแน่นๆบูฮะนั่งดีๆก่อนแน่นๆลูก ตอนนี้มาถึงค่ายมวยของ daddy กันแล้วครับตอนนี้อยู่กันที่คงสิทธามวยไทยนะครับ
คงสิทธา
เราจะมาทำอะไรครับดีแลนเราจะมาซ้อมสปาร์ตันใช่ไหม ฮัลโหล ดีครับ ฮัลโหล สวัสดีชาวสปาร์ตันทั้งหลายนะครับ ตอนนี้คุณกำลังไลฟ์อยู่บน Facebook นะครับ สวัสดีชาวสปาร์ตันครับ วันนี้ดีแลนมาเป็นกำลังใจครับ
ไอ้ยา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หายแล้วจ้ะ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ไปทำงานมาแล้ว
วันนี้เราจะปีนเชือกกันนะครับ นี่เราจะปีนเชือกกันครับ
ไอ้โบ
ดีแลนครับ
มานี่มา
ดีแลนครับ ทุกคนเขาถามว่าคุณแม่ใช่หน้ากากซูโม่หรือเปล่าครับลูก ตอบสิลูก
แล่นว่า
แลนว่าไงครับลูก
นั่นงง
ใช่ไม่ใช่เราจ้างดูเดี๋ยวรู้หมด
โอ้
จ้างมาเดี๋ยวรู้
โอ้ บูเนาะบูมันเสียงดังเนาะ บูมันเสียงดังเนาะ
บูงงเหรอบูมันเห่าใช่ไหมลูกบูไม่เห่าลูก
บูมันเสียงเราเนาะ
ดีแลนเขากลัว
บูบูบู
Uncle คีตามมาแล้วครับ
Are you protecting Dylan?
โบโบไม่ เอา โบโบ
Hey, it's okay. Yeah.
ยังไม่เขาไม่ให้จับหมาเขา
เอาเหรอ
บอกพี่เขาห้ามจับ โบ ไม่เห่าแล้วพ่อ ไม่เห่าโบ
นี่
no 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 โบ no
บอกเห็นจุกพี่แซม
no no บู no ไม่เห่า
เห็นจุกพี่แซมอ่ะ
ดีแลนบอกให้เขาเงียบสิลูก
ยุ่ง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 
ดีแลนบีบคอบูเลย
ไอ้เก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  ไอ้เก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  ไอ้เกเกเก โอ้
นี
ย
อย่า
่
อย่ากินโกกิกะกุกู
ดีแลนจะปีนเชือกไหมลูก ปีนไหมครับ เป็นลูกลิงไหมครับ
ตอนนี้ปีนเกลียวแล้วเนี่ย
ปีนเกลียวคืออะไรวะ ปีนเกลียว ไหนขนเหรอคือขนปะ
ไม่ต้อง
อ้าวแล้วอะไรคือปีนเกลียววะ
ข้ามรุ่นข้ามรุ่น
คืออะไรวะปีนเกลียว
ข้ามรุ่นแล้วอันนี้ข้ามรุ่นแล้ว
มามีไม่เข้าใจลุงแซมเขาพูดอะไรลูก ปีนเกลียวคืออะไรลูก
เดี๋ยวแซมหาเรื่อง แซมหาเรื่องตีเลยตีลุงแซมเลย
ดีแลนทุกคนเขากำลังถามว่าหมัมมี่ใช่หน้ากากซูโม่หรือเปล่าลูกแล้วเขาถามว่าหนูใช่ซูโม่หรือเปล่าลูก ใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
จ้า
ใช่เหรอ
จ้าจ้าบอกเลยจ้า
ปูเป็นไรอ่ะ
This is Dylan's number one fan right here, man.
เป็นไร อ่ะ
สวัสดีค่ะ ดีแลน number one fan นะคะแฟนพันธุ์แท้ของดีแลน
แฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้แต่ไม่เคยเจอ
ยักษ์
อยากเจอมากโอ้
ไงล่ะพระเอก
ให้บูบู พี่อย่าไปจับหลานมากเดี๋ยวหลานนิสัยเหมือนพี่นั่น
ทำไมเดี๋ยวเช้าเหรอ เอาเหรอเวร
เดี๋ยวนิสัยตกใส่ร้าน
เศร้าเลยกู
ให้เบบี Oh.
อะไรอะลูกร้อนอะร้อน
Uncle Boo and Uncle Boo. Boo and Boo.
อะไรแก่กว่า
Give a hand. Hi.
โบโบ
กล้อง
ดีแลน
บูไม่เอา
บู
บูโดนตี
บูบูไม่เอานะบู
ดีแลนทำหน้างงเหรอลูกก็บูเขาก็เห่าเฉยๆเขาไม่คุ้นคนเยอะๆไงลูก
เอ้า
วันนี้นะคะเรามีหน้าที่จะมาปีนนะคะสปาร์ตันสวัสดีครับลุงต้าสวัสดีค่ะเราจะปีนนะคะ
มา
จากนี้ถึงนี่นะครับ สาธิตให้ดูหน่อยไหมครับลุงต้า แม่ปีนขึ้นให้ดูก็ได้
มา
ลุงต้า วันนี้ก็คือสปาร์ตันไปที่แล้วนะคะเราก็จะต้องปีนเชือกกันนะคะเทคนิคไม่ยากนะคะเราจะอย่างนี้
นี่ที่เก่งๆอ่ะ เฮ้ยเหมือนง่ายเลยอ่ะ
แล้วเวลาแข่งจริงก็ต้องเป็นกิ้งกันอีกด้วยนะคะ เอาละกูคนนี้ลงยังไงล่ะ
ลงมันขึ้นค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
ระวังมือถลอกนะคะ
ดีแลนมองใหญ่เลย ดีแลนมองแบบนี้เหรอลูกฮะ ดีแลนมองใหญ่เลย ถ้าหันไปดูดีแลนดีแลนทำหน้างงมากนะคะ นี่ดีแลนทำหน้างงมาก จะปีนไหมลูกหนูอยากจะปีนไหมลูก
ไปได้
มันมีพ่อเกาะหลังแล้วปีนขึ้นดีไหมลูก
น้องตก
ไปได้ไหม
ป้าน้อยบอกโอ๊ยน้องตกพอดีเขาห่วงของเขา ดีแลนจะปีนเหรอลูกฮะ
ดีแล้วทำหน้าแบบ ลุงออกไปค่ะ
มือก็จับพี่บูนะ
ดีเลนถีบมาละดีเลนถีบมาโอ้
มือเขาก็จับพี่บูนะ
บู and Boo Uncle Boo
ฮะ อันนี้คือ Uncle บูนะคะอันนี้คือเวอร์ชันที่เป็นคนนะคะ
แปลงร่างเป็นหมาได้ครับ
อันนี้ก็คือบูนะคะน้องหมา
หลังจากแปลงร่างแล้วครับ
ชื่อเหมือนกันนะคะ
คนอะไรชื่อเดียวกับหมา
Daddy มาแล้วไหน daddy ไหน daddy มาหาแล้ว
Hey there, Dylan. We're about to exercise.
Daddy คะ daddy ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่บน Facebook daddy ใส่กางเกงอะไรคะ
Are you ready? อ้าวเฮ้ย
นี่คือกางเกงอะไรของ daddy คะ ขอเรียกกางเกงนี้ว่ากางเกงห่อหมก
เฮ้ยมันต้องกระชับมันต้องกระชับ
เอ้ย ขมกขมก
ลงสปาร์ตันมันต้อง
ห่อหมกอะ อะไรลูก
ต้องถีบบูเราถีบบู
Come on, Dad.
ใจแล้ว
You're embarrassing me, Dad.
ไม่พอใจแล้ว
จับหาง
ไม่พอใจแล้วดึงหาง
เนาะโอ้หางหมาหางหมา
อ้าวหางหมา หางหมา
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวมันดึงเจ็บเจ็บ
Hey Dylan, what's up, buddy? Staring at me.
อ้าอย่าดึงของเขาแรงลูก บูเขาเจ็บนะลูกนะ
มันหันมางับ
อ๋อพี่แม่ดู
Boo is like,
ว้าย like help me ดีแลนเล่นแรง เอาละค่ะ ตอนนี้จะไป train สปาร์ตันกันแล้วนะคะ ดีแลนร้อนใช่ไหมลูก เดี๋ยวป้าน้อยพากลับเข้าไปในบ้านแล้วกันนะลูกเนาะ bye bye ก่อนแล้วลูก bye <laughs> ดูทำหน้า bye bye
เอาแว่นยาย่า
bye
ทิ้งเลยอ่ะ
bye bye นะครับ
คว้าเลย
ดูทำหน้างง มันร้อนใช่ไหมลูก เอาละค่ะ ไป train ต่อแล้ว bye อ่ะจะ bye bye
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่คือการ bye bye ด้วยเท้านะครับ <laughs> bye bye ด้วยเท้ายิ้มด้วย